กองประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม 2568 นำโดยสิรินาถเองตระกูล ประธานกรรมการบริหารกองประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม ได้จัดการประกวดรอบตัดสินณโรงแรมเอสปาร์ครังสิต โดยสาวงามที่ชนะใจกรรมการคือหมายเลข 17 นางสาวนาตาลีสุกีอุระ หรือน้องนานะอายุ 24 ปี สาวงามจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คว้ามงกุฎพร้อมกับเงินสดและของรางวัลรวมมูลค่ากว่า 1.5 ล้านบาทไปครองครับ
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้ผู้ชนะ
รู้สึกตื้นตันใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่านานาเองก็ประกวดนางงามมาหลายปีค่ะ และเวทีแรกที่หนูได้ขึ้นประกวดก็คือมิสทีนถิ่นไทยงามเมื่อ 10 ปีที่แล้วพอดีค่ะ เพราะฉะนั้นการได้มากลับมายืนอยู่บนเวทีนางสาวถิ่นไทยงาม ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆ และมันเกินกว่าที่ฝันจริงๆค่ะ ที่ได้ครอบครองมงกุฎในค่ำคืนนี้ค่ะ
วินาทีที่เขาประกาศชื่อเราตอนนั้นมันยังไงบ้างเห็นว่าทรุดลงไปกับพื้นเลย
หนูรู้สึกว่าในหัวหนูมันโล่งไปหมดเลย แล้วก็ขนลุกไปถึง คือหัวจริงๆ แล้วก็เกือบจะเป็นลมแล้วค่ะ แต่ก็ รู้สึกว่าตื้นตันใจยังบอกไม่ถูก <laughs> จนต้องสู้ตรงไปเลย
แล้ววินาทีที่จับกับปุ่นอย่างเงี้ยค่ะเรามีแวบหนึ่งแบบว่าฉันแน่ๆฉันแน่ๆอะไร
หนูคิดคำหนึ่งในหัวนั้นก็คือ ไม่มีเหตุผลที่จ้องมองอนาคตด้วยความสิ้นหวังค่ะ หนูท่องคำนี้ตลอด แล้วมันก็เป็นชื่อหนูจริงๆค่ะ
แล้วตอนจับมือได้มีการอะไรคุยกับบุตรไหมคะว่ายังไงบ้าง
<laughs> ยังไม่ค่อยมีค่ะ เพราะว่าหลับตา
เอ
<laughs> แต่ก็แบบ
อ
คือก็แบบว่าทำอะไรกัน <laughs> แต่ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่จับมือกับน้องบุตรด้วยค่ะ
อ่าใช่
แล้วทั้งสองคนคือตอบคำถามดีมากๆ ก็ไม่มีแค่นั้นจะเป็นใครก็ได้ ก็
วินาทีขอย้อนกลับไปในรอบ top 5ดีกว่าในรอบตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่เราตอบคำถามคนสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นใจเราคิดว่ายังไงบ้าง1 2 3 4 5
ใจหนูคือทุกครั้งที่เขาถามคำถามเพื่อนๆนะคะ หนูก็จะคิดไปด้วยว่าถ้าเป็นเราเราจะตอบอะไรดี แล้วก็เป็นเหมือนกับการทวนตัวเองอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาถามหนูอะหนูก็รู้สึกว่าหนูกำลังมีอะไรบางอย่างในหัว แล้ววันนี้แปลกมากๆเลยค่ะ ที่หนูไม่มีความตื่นเต้นเลยสักนิด แต่ว่าทุกอย่างมันไหลออกมา และเหมือนกับว่าประสบการณ์10 ปีที่เราสั่งสมมา ได้ทำให้มันสำเร็จในวันนี้ค่ะ
ตอนนี้คิดว่าตัวเองยังฝันอยู่ไหมคะ
คิดค่ะ
เนาะมันเป็นความฝันเนาะเพราะว่าไม่อย่างเมื่อกี้ที่บอกกี่ปีนะคะ10
ใช่ค่ะ 10 ปีค่ะ บนเวทีแห่งนี้ค่ะ
คิดว่าเป็นเพราะพรหมลิขิตนะเพราะว่าเวทีแรกที่เราเดินประกวดนางงามก็เป็นเวทีมิสทีน
ใช่ค่ะ ก็คือเวทีนี้เหมือนกัน
ถิ่นไทยงามแล้วมามงที่นี่อีก
ใช่ค่ะ
อยากบอกอะไรกับเวทีถิ่นไทยงามไหมคะ
ก็อยากบอกว่าเวทีนี้ตัดสินดีมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่ได้ครอบครองมงกุฎในค่ำคืนนี้ ขอบคุณพี่สตาฟทุกคนเพื่อนๆทุกคนที่ enjoy กับหนูมาตลอดหลายวันนี้ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะมาบุญกันบ้างรองหนึ่งยังไงบ้างคะวันนี้
เอา ก็ตื่นเต้นมากๆ ตอนที่แบบว่าประกาศ 5 คนเนาะแล้วก็ได้เห็นว่าพอเราได้ตอบคำถามไปแล้วเนี่ยเราก็ฟังเพื่อนๆว่าเพื่อนๆตอบอะไรบ้าง แล้วก็เห็นว่าทุกคนตอบดีหมดเลยค่ะ พอแบบนั้นหนูก็เลยถามเพื่อนๆว่าหนูตอบแย่มากไหมเพราะว่าหนูก็กลัวโดนดุอะไรเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้หนูก็รู้สึกว่าวันนี้5คนอ่ะใครก็ได้ เพราะว่าเพื่อนพี่แล้วก็น้องๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ เราสนิทกันมากในกองนะคะ friendly กันสุดๆ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้น แต่ก็รู้สึกประทับใจมากๆที่ได้เป็นหนึ่งในเวทีที่ มีชื่อเสียงและก็ได้มายืนอยู่ถึงรองหนึ่งค่ะ
ค่ะอย่างบุตรเนี้ยเราก็เป็นตัวเต็งเหมือนกันวินาทีเราจับมือตอนนั้นเราคิดยังไงบ้างครับบุตร
จ้ะ วินาทีที่จับมือก็คิดเหมือนกันว่าขอให้เป็นชื่อตัวเองเพราะว่ารู้สึกว่าทุกวันที่เราเก็บตัวเนาะเราทำทุกวันเต็มที่แล้วก็ด้วยสิ่งที่เรา มุ่งมั่นตั้งใจเนาะเราก็เลยอยากที่จะแบบเป็นที่หนึ่งในวันนี้แต่ในหัวหนูก็แบบว่าใครก็ได้ใครก็ได้เพราะว่าหนูก็สนิทกับพี่นาน่าเหมือนกันก็คุยกันตลอดอยู่ในกองแล้วแบบคุยกันทุกเรื่องแบบว่าพี่นาน่าเป็นไงบ้างทำอะไรนู่นนี่นั่นค่ะก็เลยรู้สึกว่าสองคนนี้ใครก็ได้แต่ในใจก็ยังอยากให้เป็นเราอยู่ค่ะ
ก็ถือว่าวันนี้
แต่
happy เนาะ
ก็ happy มากค่ะ happy แต่ก็แอบร้องไห้นิดนึงเพราะรู้สึกว่าจริงๆจะร้องไห้ตั้งแต่เข้าสองคนสุดท้ายแล้วตอนจับมือแล้วพอแบบว่าประกาศผลมามันก็เหมือนกับว่าจริงๆเราก็ตั้งใจแต่พอเราไม่ไปถึงหวังเราก็แอบผิดหวังนิดหน่อยแต่รู้สึกว่าเอ้ยเราก็มาถึงจุดนี้ได้เราก็แบบ
เออเออ เออ
สุดๆแล้วนี่หว่าอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบก็ไม่ได้เสียใจเลยค่ะที่แบบว่ามาจนถึงวันนี้แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจในตัวเองมากแล้วก็ประทับใจในเพื่อนทุกๆคนมากเลยใช่
อืม ค่ะ มาลองสองแม่โทนี่ค่ะยังไงบ้างคะกับตำแหน่งที่ได้วันนี้
อ๋อโนนี่ก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะคะเวทีนางสาวถิ่นไทยงามเป็นเวทีใหญ่เวทีแรกของโนนี่เลยก็เราเก็บตัวกัน5วันเนาะ
อืม
ค่ะ
แล้วโนนี่ก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนแล้วก็เราก็สนุกสนานกันนะเราก็สนิทกันเร็วมากๆเลยทั้งๆที่เป็น5วันนะคะก็โนนี่รู้สึกว่าครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่สำคัญในเส้นทางนางงามของโนนี่นะคะแล้วก็โนนี่ก็จะไม่หยุดต่อไปก็จะ
ค่ะ
เดินเส้นทางนางงามต่อไปนะคะแต่ก็เราก็มีความคาดหวังเหมือนน้องบุตรเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโนเนี่ยคิดว่าใครก็ได้
เออใช่
ใครก็ได้ทั้ง5คนตอบดีกันหมดเลยแล้วก็สวยกันทุกคนเลยนะคะ
ถือว่าเวทีนี้เป็น first time ของเราเลยเป็นเวทีใหญ่
ค่ะ
ก็อยากจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็โนนี่ก็อยากขอฝากโนนี่ไว้นะคะแล้วก็สนับสนุนโนนี่กันเยอะๆนะคะโนนี่ก็เป็นหน้าใหม่ของวงการนี้เลยแล้วก็คิดว่าเรา
เออ
คือวงการนางงาม
อืม
มีความเหนื่อยนะคะแต่ก็สนุกด้วยเพราะฉะนั้น
เออ ใช่
โนนี่ก็ท้อค่ะตอนแรกเพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์ในด้านนี้เลยแต่ว่าโนนี่คิดว่าเราชื่นชอบตรงนี้เราก็จะเดินต่อไปค่ะ
ค่ะ สู้เนาะ fighting เนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะเอามาจุกจิกบ้างค่ะ เป็นยังไงบ้างตัวเต็งด้วยมีรองหนึ่งอยู่ในมือการันตีด้วยแล้วมาลดทูนางสาวถิ่นไทยงามด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะจุกจิก
ตัวเต็งเลยเหรอ่ะ ว้าย ค่ะ ก็จริงๆอ่ะสำหรับหนูนะหนูรู้สึกว่ามันเป็นคนละ feeling เนาะหนูบอกทุกคนเสมอว่าทุกเวที มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันหมด
อืม
รองหนึ่งเวทีนั้นจะมาตุ๊บที่นี่ก็ได้ค่ะก็ไม่ผิดอะไร ไม่ต้องกลัวว่าแบบเราเคยเป็นใครมาก่อนทุกครั้งเราเริ่มใหม่ในทุกๆเวทีน้องๆเดินสายกันมาเป็นร้อยเวทีถ้าเกิดต้องมานั่งคิดแบบนี้ทุกเวทีมันก็เหนื่อยถูกไหมดังนั้นนะคะจีก็เลยรู้สึกว่ามันก็กดดันเนาะคนก็มีความคาดหวังกับเราประมาณนึงแต่ว่าจีว่ามันเต็มที่มากๆแล้วแล้วก็เป็นการส่งท้ายชีวิตนางงามที่ดีค่ะ7
อืม
ปีที่ไม่ได้ขึ้นเวทีแล้วกลับมายืนอยู่บนนี้อีกครั้งหนึ่งไม่ได้เพื่อแค่ตัวเองแต่ว่าน้องๆอีก20 กว่าคนวันนี้ค่ะหลายๆคนน้องมีความฝันมีความหวังเพิ่มมากขึ้นได้ช่วยเหลือเขามากขึ้นแล้วได้มารวมทีม ตัวแม่ทั้งนั้นนะที่ยืนตรงนี้ ได้มารวมทีมกับเขาตรงนี้ดีใจมากแล้วค่ะก็จริงๆไม่อยากให้คิดมากว่าแบบเคยเป็นรองหนึ่งรองสองรองสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเริ่มใหม่ไปด้วยกันแล้วก็ทุกเวทีศักดิ์สิทธิ์เท่ากันศักดิ์ศรีเท่ากันค่ะภูมิใจมากๆที่ได้เป็นทีมของถิ่นไทยงามค่ะ
อย่าบอกว่าจุกจิกจะแขวนรองเท้าแล้วอันนี้คือเวทีสุดท้าย
ในใจคิดว่าอย่างนั้นค่ะก็คิดว่าอันนี้ก็น่าจะปิดจบเวทีใหญ่ที่นี่เลยค่ะ
ด้วยตำนาน7 ปี
ด้วยตำนาน7 ปีค่ะ7 ปีปรากฏค่ะ
รู้สึกว่ามันอิ่มตัวหรอจริงหรือว่ายังไง
หนูมีบริบทใหม่ๆค่ะจิ๊กมีบริบทใหม่ๆที่เราก็เติบโตเนาะเหมือนพี่ๆเองวันนี้ตามหาความฝันวัยหนึ่งที่เราโตขึ้นเราก็อยากจะออกไปทำอย่างอื่น เราไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบเราจะวิ่งตามหาความฝันเหมือนน้องๆและเราถึงเวลาที่ต้องเปิดโอกาสให้หน้าใหม่ๆเขาขึ้นมามีตัวตนแล้วเราก็ออกไปเติบโตในเส้นทางของเราค่ะก็แต่หนูก็ยัง support น้องๆทุกคนเสมอเหมือนเดิมรักในเส้นทางนี้เหมือนเดิมอนาคตอาจจะเห็นหนูนั่ง recap นางงามก็ได้
เอ๊ะเป็นกรรมการก็ได้เนาะ
ใช่ไหมเรียกหนูมาเป็นกรรมการได้นะคะ
เออ เออ
อาจจะเห็นหนูใน way นั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่ๆสื่อมวลชนเองหรือว่าใครก็ตามที่อยากเจอยังเจอกันได้ยังพูดคุยยังทักทายกันได้หนูไม่ใช่นางงามแต่หนูยังเป็นจุกจิกของทุกคนเสมอค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันครั้งสุดท้ายแล้วอยากให้อวยพรน้องๆหน่อย
ค่ะ อุ๊ย
ในเส้นทางวงการนางงาม
อุ๊ยอวยพรเลยเหรอ
ในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวรับพรนะเด็กๆค่ะก็ในฐานะรุ่นพี่แล้วกันเนาะอวยพรทั้งคนมงคนรองแล้วก็อวยพรไปถึงน้องๆทุกคนที่อยู่กับเราวันนี้ค่ะก็ เราเดินไปเรื่อยๆอย่ายึดติดว่าเราจะอยู่สูงอยู่ต่ำตำแหน่งไหนเราทุกคนแพ้ได้ชนะได้แต่เส้นทางนางงามยากแต่คุ้มค่าให้ชีวิตที่ดีกับเราแล้วก็ให้คนที่รักเรามากมายขนาดนี้เลย สู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 จะร้องไห้อีกรอบละ
อะไรกะอะไรกะ
ค่ะ
เออยังไงบ้างชื่อนี่ติดโผเลยยังไงบ้างครับกับประกวดครั้งนี้ทำอะไร
<laughs> ก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองมากๆ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนมีศักยภาพมากๆ แล้วก็เราทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจที่จะทำกิจกรรมในแต่ละวัน รวมถึงพี่ๆสตาฟนะคะ ดูแลเราดีมากๆ กองเลี้ยงดีมากเลยค่ะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็ทุกคนนะคะมีศักยภาพกันหมดเลยแล้วก็ตั้งใจมากๆเรามาไกลได้ขนาดนี้ก็รู้สึกตื้นตันแล้วก็ยินดีที่จะเป็นทีมของถิ่นไทยงามค่ะ
ค่ะวันนี้เห็นมาลัยเป็น คอนเทนต์แบบว่าในเพจนางงามต่างๆเลยเห็นว่าตอนที่เราซ้อมเดิน
ค่ะ ค่ะ
เราช่วยพี่ๆน้องๆทุกคนเลยบนเวที
ค่ะ
อยากให้เราโมเมนต์ให้ฟัง
ก็จริงๆแล้วหนูก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งมากสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็ยังพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอแล้วก็ด้วยความที่หนูชอบแบบว่าช่วยเหลืออะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะสอนให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆค่ะแบบ step เล็กๆน้อยๆที่เราได้มาจากคุณครูที่เขาเคยสอนเราหรือว่าเพื่อนๆ LGBTQ ที่เคยสอนเราอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นวิชาที่เราอยากจะให้เขาแบบเล็ก trick เล็กๆน้อยๆอาจจะช่วยเขาได้อะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่โอเคเรามาถึงขั้นที่แบบโอเคสอนคนได้แล้วนะอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
โอเคค่ะอ่ะปิดจบที่นานะนะคะฝากหน่อยค่ะนางสาวถิ่นไทยงาม2567ค่ะ
ค่ะ68 ค่ะ
แปด
ค่ะก็อยากจะขอแบบขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ
ไป
แล้วก็อยากจะให้ทุกคนติดตามพวกเราทั้งในบริบทของการเป็นนางงาม และบริบทอื่นๆของชีวิตค่ะ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังไล่ตามความฝันว่า ไม่ว่าความฝันของคุณจะต้องใช้เวลา 1 ปี 5 ปี หรือเป็น10 10 ปี ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าท้อใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากให้ปิดท้ายพูดชื่อตัวเองแล้วก็ตำแหน่ง
ได้ค่ะ ก็ยังไงกันแล้วก็ขอฝากนานะนาตาลีสุกิอุระ นางสาวถิ่นไทยงามประจำปี 2568 ไว้ในใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ